สวัสดีค่ะ เมนูวันนี้ค่ะ เยาจะพามาทำอาหารอีสานบ้านเฮาค่ะ พี่น้องนะคะ เยาจะพามาเฮ็ดแกงหน่อไม้ค่ะ พี่น้อง <laughs> แกงหน่อไม้มาจากบ้าน แกงหน่อไม้เป็นหน่อไม้ที่แซ่บที่สุดสำหรับเยาค่ะ พี่น้องนะคะ แม่สับมาให้สดๆ จากสวนเลยค่ะนะคะ นี่ค่ะ มาฝานต้มน้ำออกน้ำหนึ่งค่ะ พี่น้อง บ่ขมบ่เฟื่อนปานใดค่ะนะคะ เครื่องแกงก็จะมีตะไคร้ หอมแดง กระเทียม พริกสด แล้วก็ข้าวเบือด้วยค่ะ พี่น้อง เยาตำรวมกันเลยค่ะ ก็จะมีใบแมงลักค่ะ ใบชะอมค่ะ บักพริกโดดนะคะ น้ำย่านางเคิ่งหม้อค่ะ พี่น้องค่ะ เพราะว่ามื้อนี้ใส่หน่อไม้เยอะ อันนี้เยามาให้เบิ่งเคิ่งหนึ่งค่ะนะคะ เอาละค่ะ ก่อนอื่นค่ะ เดี๋ยวเราเอาหน่อไม้ใส่ลงไปเลยค่ะ ขออนุญาตใส่มือหยุมด้วยค่ะ พี่น้อง อย่าสิว่ากันเด้อจ้ะ นี่ค่ะ ป๊าด หน่อไม้สองหน่อเด้อพี่น้อง นี่ค่ะ ได้หลายแฮง แกงยามใดก็ภูมิใจนะคะ พี่น้อง ภูมิใจในหยัง เพราะว่ามันสมัยก่อนนี่สิกินแกงหน่อไม้หายากแฮงค่ะ พี่น้องนะคะ ซุมื้อนี้แล้ว โอ้ย กอไผ่รอบบ้านเยาเลยค่ะ บ้านท่งอะค่ะ พี่น้องนะคะ กินยามใดก็ภูมิใจแล้วก็มีความสุขนะคะ กับแกงหน่อไม้ จากนั้นใส่ข้าวเบือค่ะนะคะ ที่มีหอมแดงกระเทียมนะคะ แล้วก็ตะไคร้พริกสดนะคะ ใส่ลงไปนะคะ การเฮ็ดนะคะ ของแต่ละคนก็สิบ่คือกันเด้อค่ะ พี่น้องนะคะ บางคนนะคะ พี่น้องเพิ่นแกงหน่อไม้นะคะ เพิ่นก็จะใส่แต่บักพริกอย่างเดียวเลยค่ะนะคะ สิบ่ใส่พวกตะไคร้หอมแดงกระเทียมอิหยังคือเยานะคะ อันนี้เยาแกงแบบฉบับของเยาค่ะ ชอบแบบนี้ค่ะ ขยับมาอีกหน่อยหนึ่งค่ะ พี่น้องนะคะ น้ำย่านางก็ปั่นเอาข้นๆ ค่ะนะคะ หลังจากนั้นค่ะ รอให้น้ำเดือดแป๊บหนึ่งค่ะ พี่น้อง ให้น้ำย่านางเฮาสุก แล้วก็ให้ข้าวเบือเฮาสุกจักหน่อยหนึ่งค่ะ พี่น้องนะคะ นี่ค่ะ เฮ็ดง่ายกินแซ่บ แกงหน่อไม้นะคะ พี่น้อง อ่อนๆ หวานๆ นะคะ นี่ค่ะ พี่น้อง พอหม้อเริ่มเดือดนะคะ เราก็หมั่นคนเรื่อยๆ ค่ะ พี่น้องนะคะ ให้ข้าวเบือเฮาสุกก่อนเด้อจ้าพี่น้องนะคะ ค่อยใส่น้ำปลาลงปลาร้านะคะ ใส่อย่างอื่นลงไปค่ะนะคะ ส่วนข้าวเบือนี่เยาหม่าแป๊บเดียวค่ะ พี่น้องนะคะ ประมาณ 30 นาทีนะคะ ก็จะแข็งหน่อยค่ะ พี่น้องนะคะ เยาก็เลยสิต้มให้มันสุกแหน่จักหน่อยหนึ่งค่ะ แล้วก็ข้าวเบือนี่เยาก็จะเอาแบบว่าเป็นเม็ดๆ เนี่ยนะคะพี่น้อง เพราะว่าสิบ่มักแบบละเอียดเลย เพราะมันจะทำให้แบบเหมือนแป้งเปียกนะคะ นี่ค่ะ ต้มไปเรื่อยๆ ค่ะ จากนั้นค่ะ เยาก็จะใส่ผงปรุงรสลงไปนะคะ ใส่หลายแน่เด้อค่ะพี่น้อง เพราะว่ามันหม้อใหญ่ หอมหวนๆ หรี่ไฟลงค่ะ หลังจากนั้นค่ะ ใส่น้ำปลาร้า ใส่ลงไปเลยค่ะ 2 ทัพพี แบบนี้เลยจ้ะ จากนั้นค่ะพี่น้อง สิ่งที่เยาต้องใส่ทุกครั้งที่เยาแกงหน่อไม้สดนะคะ เยาก็จะใส่น้ำตาลทรายนะคะ พี่น้องบ่มักก็อย่าใส่เด้อค่ะนะคะ อันนี้คือเยาชอบส่วนตัวค่ะนะคะ ใส่น้ำตาลทรายลงไปประมาณ 1 ช้อนโต๊ะกลางนะคะ มันจะมีใหญ่มีกลางค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ จากนั้นค่ะ เยาก็จะใส่พริกโดดลงไปค่ะ โอ้ ลมพัดแก๊สนะคะ มันก็เลยจะมีไอน้ำขึ้นมา จะมันเข้าทางใดลมก็ได้ ขนาดปิดหน้าต่างเลยค่ะพี่น้องนะคะ ใส่พริกโดดลงไป เพราะว่าเน้นพริกที่เยาโขลก เยาใส่บ่เผ็ดนะคะ เพราะว่าบางคนก็บ่กินเผ็ดนะคะ เยาก็เลยอาศัยพริกโดด พริกหลอใส่ลงไปแบบนี้ค่ะ นะคะ เห็นกวนจั่งซี้บ่แม่นหยังเด้อพี่น้อง ให้ข้าวเบือบ่ติดก้นหม้อนะคะ หลังจากนั้นต้มให้พริกสุกสักนิดนึงค่ะ แล้วก็ชิมรสค่ะ หลังจากนั้นค่ะ ชิมรสจักนิดนึงค่ะพี่น้อง จืดแน่นะคะ เดี๋ยวก็จะใส่ทั้งเกลือทั้งน้ำปลาด้วยพี่น้อง เพราะว่ามันรู้สึกมันจืดเลย จืดแบบว่าเหมือนเราชิมน้ำเปล่าสินะพี่น้อง ใส่น้ำปลาอีกจักหน่อยนึงค่ะ แล้วก็น้ำตาลทรายอีกจักนิดนึงนะคะ ส่วนน้ำตาลทรายแล้วแต่ชอบเลยค่ะพี่น้อง มักก็ใส่ บ่มักก็บ่ต้องใส่ค่ะ นะคะ ชิมรสกันค่ะ โอเคแล้วค่ะพี่น้อง ทีนี้ปิดท้ายค่ะ เอาละค่ะ ทีนี้ค่ะพี่น้อง นัวแล้วทุกอย่างค่ะ ปิดท้ายด้วยใบชะอมค่ะ ใบแมงลักค่ะ ใส่ลงไป แซ่บคักค่ะพี่น้อง มื้อนี้ครบเครื่องนะคะ มีความหวานของน้ำตาลเด้อค่ะพี่น้อง อันนี้ขอบอกนะคะ บ่แม่นหวานหน่อไม้ปานใดนะคะ แต่ว่าส่วนน้ำตาลนี่ก็แล้วแต่ชอบแต่มักเด้อค่ะ บ่มักก็บ่ต้องใส่นะคะ ถ้ามักคือเหย้าก็ใส่ได้ค่ะพี่น้องนะคะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จค่ะพี่น้อง แกงหน่อไม้ค่ะ หอมๆ ยั่วๆ ส่ำนี้เหย้าก็กินข้าวได้เบิดหม้อเด้อพี่น้องนะคะ อันนี้ก็คือว่ามักไผมักมันนะคะ หน่อไม้เป็นเมนูที่โปรดปรานหลายค่ะพี่น้องนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเหย้าสิเทใส่ถาดนะคะพี่น้อง เพราะสิได้เห็นเบิดทุกอย่างในหม้อนี่ค่ะพี่น้องนะคะ ให้เบิ่งค่ะ แล้วล่ะค่ะพี่น้อง เมนูวันนี้ค่ะ แกงหน่อไม้ค่ะพี่น้อง พาถาดบักใหญ่ค่ะพี่น้อง หน่อไม้สองหน่อนะคะ หน่อไม้สดๆ ส่งมาจากศรีสะเกษค่ะพี่น้อง แกงใส่น้ำย่านางข้นๆ นะคะ ข้าวเบือข้นๆ ค่ะ ปิดท้ายด้วยผักชะอมนะคะ หรือผักขา แล้วก็ใบแมงลักค่ะ ใส่ลงไปค่ะพี่น้อง หอมฮวนฮวน มื้อนี้ครบเซตนะคะ แกงส่ำนี้ก็แซ่บแล้วค่ะพี่น้อง หน่อไม้นะคะ เหย้ามักนะคะ สีสันอาจจะบ่จี๊ดจ๊าดปานใดนะคะ เพราะว่าเหย้าเฮ็ดบ่เผ็ด แต่ว่าเหย้าอาศัยบักพริกโดดเอาค่ะพี่น้องนะคะ เพื่อที่จะแบบว่าเหย้าเป็นคนกินเผ็ด แต่หมู่พวกเขาเจ้าบ่กินเผ็ดนะคะ ก็เลยเฮ็ดแบบอ่อนๆ ไว้ก่อนนะคะพี่น้อง แต่รสชาตินะคะพี่น้องนะคะ รสชาติจะแบบว่าหวานเค็มนัวนะคะพี่น้อง แต่บ่ได้ใส่ชูรสนะคะ ใส่แต่ผงปรุงรสกับปลาร้า น้ำปลา น้ำตาลนะคะพี่น้อง แล้วก็เกลือนะคะ ส่ำนี้ล่ะค่ะพี่น้อง ส่วนน้ำตาลเด้อค่ะพี่น้อง บ่แนะนำทุกคนนะคะ สำหรับคนชอบก็ใส่ คนบ่ชอบก็บ่ต้องใส่นะคะ ของเหย้าจะออกหวานๆ นิดๆ แซ่บๆ ค่ะพี่น้องนะคะ มาค่ะ ทีนี้ทุกผู้ทุกคนมากินข้าวกินน้ำด้วยกันค่ะ แกงหน่อไม้สดๆ ค่ะ หน่อไม้แม่ส่งมาให้จากศรีสะเกษจ้า